ครับผม ได้ครับผมครับ
ทางนี้
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอ้โหปล่อยมุกกันเลย
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับตีครับผม
ครับผมครับโอเค เราจากรายการ VR So รายการเราคัดคนดูดีอย่างนี้นะครับ100 คนมาร่วมโหวตในคำถามฮะ ครับผมขอถามหน่อยนะครับว่า
สำหรับ AE นะครับ AE ทุกท่านนะครับสามารถพาลูกค้าเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ
คุณคิดว่าตัวคุณชอบไลฟ์สไตล์แนวไหนมากกว่ากันฮะระหว่าง ล้ำสมัยสุด modern ทันสมัยทันทุกอย่าง
สำหรับ PR ขอเชิญที่ประตูทางเข้าห้อง ballroom ด้วยนะครับเพื่อจัดคิว
หรือว่า คลาสสิกแบบเดิมๆแบบเก่าๆชอบแบบไหน
ศิลปินดาราที่จะถ่ายภาพในซีนแรกนะครับ
ว่าคลาสสิกดีกว่า
ชอบคลาสสิกนะ
ชอบความคลาสสิกความอะไรที่มันเดิมๆเก่านิดนึงมันจะมีความเก่า
อะไรครับ
มันจะเก่าหน่อยครับพี่
เช่นอะไรพี่
รถรถ
รถ
คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่มันกินน้ำมันนะ
ผู้บริหารจากทาง Maxus มาถึงแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรเรา
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
เก่า
ชอบ
เก๋าอยู่แล้วเก๋ายกไหล่ขึ้นด้วย
เชิญเลยครับ
เชิญเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ
คลาสสิกครับ
ชอบคลาสสิกนะโอเคครับผมชอบ modern หรือคลาสสิก
ชอบ modern ค่ะ
หุ้ม modern เพราะอะไรครับ
อะไร อะไรที่มันล้ำๆอ่ะใช่ก็คือชอบความที่ล้ำๆความ
พี่อ่านมาเสริมทีมแล้วนะฮะสวัสดีครับโอ้โห
ไม่อยากจงแบบอดีตเก่า
โอ้โห
เดี๋ยว
เป๊ะมากเลยวันนี้
เก่าหันไปทางอื่นได้ไหม
เอาละเอาละก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอากันอย่างเงี้ยเอากันหน้ากล้องนี่แหละโอเคครับผม
เดี๋ยว
ค่ะ
พี่เก่าแต่พี่เก่านะ
ครับ เอ๊ะ
น้องนะครับคุณ
โชว์เขาหน่อยครับโชว์เขา
โชว์เก่าครับ
มาแล้วนะครับสวัสดีครับ สวยเลิศมากกว่าไหมสวัสดีครับ
คนไหนครับ
จิ๊กโฉยอ่ะ
โคตรชอบ
ค่ะ
เรื่อง modern นะครับผม
ใช่ค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของ modern อยู่ตรงไหน
สวัสดีครับ
มันความแปลกด้วยค่ะ
ครับ
ก็คือสมัยนี้มันจะล้ำใช่ไหมคะมันจะมีความแปลก ใช่ชอบอะไรที่แปลกๆอะไรล้ำๆเราชอบล้ำๆอะไรนะคะล้ำๆชอบมากเลยค่ะ
เยี่ยมอย่างเดียว
นะ
คุณสามีมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าล้ำๆแล้วแปลกๆ
สวัสดีครับทางเรดิโอนะฮะ
ยิ่งดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ขอแปลกแบบพอดีพอดีดีกว่า
อ๋อแล้วแปลกแบบไม่พอดีนี่ยังไงฮะ
ใช่ ไม่
โอเคชัดครับอ่ะชอบสไตล์ไหนฮะ
ค่ะ
ล้ำๆครับผม ล้ำๆเพราะอะไรครับผม
คือคิดว่าเตะบอลยังล้ำหน้าเลยฮะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่ล้ำนะอ๋อคนละล้ำไม่ใช่ครับผม
เรียกแหละ
ก็
เร็วนะเพราะมากเลยที่ในรู้สึกเปิดดีมากนะครับ
โอเคชอบล้ำๆคิดว่ากลิ่นอายของความ
โดนมาก
แขกผู้เกียรติสามารถทยอยเข้าภายในห้องบอลลูนได้เลยนะครับ
ล้ำสมัย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่า
เก่าแล้วมันสกปรกอ่ะ
อ่า
อ้าว
อ่า
ล้ำ
ไม่ไหนวะ
ตรงไหนวะ
โอ้ ไล่ยกตลอด โอเคก็คือเลือก ความล้ำสมัยด้วย
แล้วตอนนี้ผู้บริหารจากทาง Sundance ด้วยนะครับ
โอเคครับผม ชอบสไตล์ไหนครับผม
รถ
บังเอิญพี่หน้าคลาสสิกนะคะพี่ก็เลยชอบอะไรที่มันล้ำ
ต้องอย่างนี้ เพราะอะไรถึงชอบอะไรที่สวยแล้ว
คือพี่มองว่าแม่ใจ นั้นอะไรที่มันล้ำๆอ่ะใช่ไหม เราทำงานได้ทำงานได้
ใช่ครับ
คืองานแก่แต่ใจน้อย
ครับ
เราก็คงจะต้องแบบว่าเข้าได้กับคนรุ่นแต่ถ้าเรามัวแต่แก่เนี่ยวันนี้ไม่มีใครคบ
อ๋อแล้วมีผู้คนเยอะนะ
เนี่ยวันนี้ถึงได้
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
จาก นะครับโค้ชเองด้วยนะครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกำลังจะเริ่มงานแล้วเชิญเข้าด้านในได้เลยนะคะ
นี่ครับคริสเอเชียคริสเอเชียโอ้สวัสดีครับ
ถึงกายจะแก่แต่ใจอ๋อดูสโลแกนนี่โคตรเท่
สวัสดีครับ
โอเคครับผมชอบสไตล์ไหนฮะ
แขกที่อยู่ในบริเวณงานนะคะ
โปรโมทอยู่ยังไม่เคยดูเลยครับ
เชิญเข้าในงานได้เลยนะคะตอนนี้
เอาใจช่วยด้วยนะครับ
อะไรที่แบบ
จะมากับคนนี้เหรอ ต้องไม่ช่วย
กลับมานะฮะจากสโมสรฟุตบอลแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
สุดใจสุดยอดจริงๆโอเคครับผมมากลับมาหน่อยฮะ
นำโดยคุณตวงเชียรวนนท์นะครับ เชิญเลยนะครับสวัสดีครับ
สุดท้ายครับผมให้พูดกับไลฟ์สไตล์แนวที่เราชอบเนี่ยได้สามพยางค์จะ
เลยนะขอลูกมี วงรันมีคุณนะครับผู้รายการฝ่ายผู้
เน่ ดูไหนก็รู้
เชื่อนะครับผู้จัดการผู้การสโมสรฟุตบอล
เอาไม่ลงแล้วเอา
แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
ค่ะแขกผู้มีเกียรตินะคะ
วันนี้มากันครบเลยนะฮะแสดงตัว
สามารถเข้าได้ในงานได้เลยนะคะ
คุณสะสมนะฮะคุณกรณ์นะครับ
ตอนนี้
ล้ำไม่พอนะล้ำ
สโมสรนะฮะ
ค่ะ
ด้วย
ที่นะฮะเรามีพอ
โอเคสามพยางค์ฮะ
สมปองนะครับ
นี่
เรารู้นะฮะทุกอย่างนะมาครบเลยนำลูกๆมาด้วยครับ
สามพยางค์ให้ไลฟ์สไตล์ที่เราชอบครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเชิญเข้าบริเวณงานได้นะคะ
โอเคครับ
กำลังจะเริ่มงานแล้วนะครับ
สุดยอด
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บริเวณงานได้เลยนะคะกำลังจะเริ่มงานแล้วนะครับ
สามพยางค์ครับ ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอนิดหนึ่งนะ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ
และสามพยางค์ครับผมอาดูนิโอครับ เอาละครับมา
ได้ฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ สนุกมาก สนุกมากครับสนุกมากครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับสนุกมากครับ หวานมากครับผม
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่ในงานได้เลยนะคะเรากำลังจะเริ่มงานแล้วนะคะ